แบบรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน นางรุ่งทิวาบุญศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานกเขียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับจุดเน้นเชิงนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง และแผนการปฏิบัติงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการประเมินความต้องการจำเป็นของคณะครูบุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง เพื่อการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่เป็นประจำ ผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียน การประชุมครู และการประชุมผู้ปกครอง เป็นต้น อีกทั้งยังมีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ในการจัดการเรียนรู้ ได้มีการนำรูปแบบนวัตกรรมฮักนะคะโมเดล มาใช้จริงในการบริหารจัดการศึกษา จากผลการดำเนินงาน ก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล นักเรียนมีความรู้ความสามารถ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มมากขึ้น สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการในด้านมาตรการรักษาความปลอดภัย ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยจัดการฝึกอบรมการป้องกันเหตุ และการระงับเหตุ เมื่อเกิดอัคคีภัยในโรงเรียนขึ้น เช็คสภาพการใช้งาน เครื่องใช้ไฟฟ้า และระบบไฟฟ้าในโรงเรียน มีการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สาม ปีติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการการคุ้มครองแรงงาน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้วยวิสัยทัศน์ที่ทันต่อกระแสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลง เป็นกลยุทธ์ที่ดีในการทำงาน เป็นนักคิดที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ทันยุคทันสมัย เป็นนักจัดสรรทรัพยากร สนับสนุนการทำงาน รู้จักใช้และควบคุมการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขับเคลื่อน เผยแพร่ และพัฒนาศึกษาด้วยวิธีการต่อยอดนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ ด้านการบริหารจัดการศึกษา ภายใต้ชื่อนวัตกรรม นานกเขียนโมเดล ให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และความเป็นเลิศทางคุณธรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการปฏิบัติงานที่ยึดหลักผลประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงการใช้วัสดุอุปกรณ์และสาธารณูปโภคได้อย่างประหยัดและเหมาะสม ตลอดจนร่วมมือ ช่วยเหลือ และประสานงานระหว่างราชการกับชุมชนอย่างทุ่มเทและจริงใจ มีจิตสาธารณะ จิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์โดยเต็มใจ สมัครใจ อิ่มใจ พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกาย สติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ในการทำกิจกรรม หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ดังเจตนารมณ์ จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ที่นางรุ่งทิวาบุญศรี ได้เข้ารับการอบรม และฝึกปฏิบัติให้มีใจรักในงานจิตอาสา เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ
ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางรุ่งทิวาบุญศรี เป็นผู้ฝักใฝ่ศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ มีแผนการพัฒนาตนเอง Individual Development ไอ ดี Plan เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทางวิชาการ การบริหารสถานศึกษา และเพิ่มความรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น ด้วยวิธีการต่างๆอย่างหลากหลาย อาทิเช่น การเข้าอบรม การศึกษาดูงาน การประชุมสัมมนา และการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเป็นต้น หก ด้านการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการ การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู Professional Learning Community พี แอล ซี ให้มีนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้สู่การอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสภาพปัญหา การอ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่ได้ และการขาดทักษะ การคิดของนักเรียนนั้น ถือเป็นปัญหาสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตคุณภาพการศึกษาของประเทศ ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา จึงมีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านทักษะ การอ่านออกเขียนได้ และมีทักษะการคิด จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการนิเทศภายในด้วยรูปแบบ ฮักนะคะโมเดล มีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลโดยศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีทักษะด้านการอ่านออก สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อสร้างเสริม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ทดลองและใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เจ็ด ด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีความกระตือรือร้น และมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาศักยภาพของผู้สอน ให้มีประสิทธิภาพต่อการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน โดยการสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม และสัมมนาอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปบูรณาการจัดการความรู้ พัฒนาหลักสูตรระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ และคลังความรู้ในรูปแบบ Digital Textbook และส่งเสริมการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แปด ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยเป็นผู้รักและปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้ คอยกำชับและมุ่งเน้นให้ผู้ใต้บังคับบัญชาถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยได้มีการนำระบบควบคุมภายในและการตรวจสอบภายในมาใช้ในหน่วยงาน พร้อมทั้งได้ประพฤติและปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และบุคคลทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ ทั้งยังได้รับการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จากหน่วยข้าราชการในพระองค์ ส่งผลให้นางรุ่งทิวาบุญศรีมีระเบียบวินัยอย่างเข้มแข็ง และสามารถนำแนวทางนโยบาย หรือข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา มาถ่ายทอดสู่การปฏิบัติอย่างทุ่มเท และจริงใจ ซึ่งเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงการเชื่อฟัง และให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา นอกจากนี้ยังเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับการเป็นผู้ตรงต่อเวลา จากการเป็นผู้มีความประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามมาตรฐาน และจรรยาบรรณของวิชาชีพ ทำให้ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ เก้า ด้านอื่นๆ ได้แก่ หนึ่ง ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของรัฐบาล นางรุ่งทิวาบุญศรีได้มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ สามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากประสบการณ์จริงหรือจากสถานการณ์จำลอง ผ่านการลงมือปฏิบัติ ตลอดจนจัดการเรียนรู้การสอนในเชิงแสดงความคิดเห็น เพื่อเปิดโลกทัศน์ มุมมอง ระหว่างคุณครูและผู้เรียน มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัลทรงคุณค่า อสพท โอเปก อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง
จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน
สอง ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจในการจัดการศึกษา ได้ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี คิดดี และเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ก่อให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียทั้งต่อตนเองและภาพลักษณ์ของสังคม โดยมีผลงานที่ประจักษ์ อาทิเช่น
ชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
สาม การปฏิบัติภารกิจตามบริบทของสถานศึกษา ความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจตามบริบทของสถานศึกษา โดยใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุณภาพจากการปฏิบัติงาน ส่งผลให้เกิดผลงานและรางวัลแก่นักเรียน ข้าราชการครู บุคลากร สถานศึกษา และตนเอง ทั้งในระดับชาติ ระดับภูมิภาค ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นต้น สี่ การให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจ การจัดการศึกษาสู่คุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมในสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ ผลจากการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจ ก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ อนุกรรมการ คณะทำงาน และวิทยากรดังนี้
ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับหนึ่งล้านต้นกล้าแห่งความดีที่ดิฉันรุ่งทิวาบุญศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานกเขียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งได้รับเชิดชูเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าราชการ คนของพระราชาข้าของแผ่นดิน ที่ดิฉันตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีที่รับราชการดิฉันได้ทุ่มเทจิตวิญญาณของความเป็นครู ตั้งแต่เป็นคุณครูสายผู้สอน จนมาถึงเส้นทางของผู้บริหารการศึกษา ดิฉันได้นำจิตวิญญาณของความเป็นครู พัฒนาองค์กร พัฒนาสถานศึกษา ด้วยคำว่าจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งดิฉันได้พัฒนานักเรียน ต้นกล้าเล็กๆ บ่มเพาะด้านคุณธรรม จริยธรรมควบคู่กับวิชาการ ให้เด็กๆเติบโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม นอกจากนี้เวลาที่เหลือจากการรับราชการ ดิฉันได้น้อมนำพระราโชบายของพระองค์ท่าน พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระองค์ท่านที่เป็นที่รักยิ่งของคนไทยทั้งแผ่นดิน ได้ทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสา พัฒนาความรู้ความสามารถ ทุ่มเทแรงกาย ทุ่มเทกำลังใจกำลังกายกำลังทรัพย์และอุทิศเวลา เพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม ดิฉันขอขอบพระคุณโครงการหนึ่งล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน รางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต ที่ผู้ทรงคุณค่าทุกท่าน ทุกองค์กรทุกหน่วยงานได้ก้าวเข้ามา รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ซึ่งคุณงามความดีจะไม่หยุดแค่วันนี้ที่รางวัลวันนี้นะคะ ดิฉันเป็นหนึ่งของคนไทยทั้งประเทศ ที่จะทุ่มเทคุณงามความดีตลอดลมหายใจที่ดิฉันมีอยู่เพื่อตอบสนองคุณของแผ่นดิน ตอบสนองในความเป็นคนไทยที่มีพระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาลเป็นผู้นำทางแสงสว่างของชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ พระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาลจนถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะคะ พระองค์ท่านบอกว่าสิ่งที่จะฝากไว้ทำอะไรก็ได้ ขอให้ทำความดีด้วยหัวใจค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด